ใช่ไหมครับ จมแล้วตวัดครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาอะไรครับแรงเยอะมากผู้หมวดโอนะฮะจะทำการตกปลานะฮะด้วยคันชิงหลิวฮะ คันอ่อนๆนะฮะ ไม่เน้นปลาใหญ่นะฮะ
มีอาการ
มีอาการไหมครับ อาการมันเป็นยังไงครับ
อืม
ใช่ไหม ใช่ครับใช่
มีอาการมีตัวมีตัว
มันใช่นะแต่มันลาก แต่มันกินแบบระแวงนะผมว่าปกติปลามันไม่มันต้องโฉบเฉี่ยวกว่านี้นะฮะ
อืม ชิมก่อนมันชิมก่อน มันชิมก่อน อืม
เวลาผ่านไปห้าสิบสามวินาทีนะฮะ
โอ้
มาลุ้นกันนะฮะว่าผู้หมวดโอนจะทำเวลาได้ดีที่สุด กี่นาทีนะฮะในการตกปลา ไม้เดียวนะฮะ
อย่างพวกอย่างพวกเลย
อืม เพิ่งข้าวมาไหม
เข้า
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะเริ่มสั่นเริ่มสั่นสั่นนะ
ฮะ
มีพัดลม
ไม่ลุ่ม ชีวิตคนเราก็แค่นี้แหละฮะ ปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตคืออาหารนะครับ อาหารยารักษาโรคนะฮะ เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัย เอาแล้วเนี่ยฮะเอาแล้วนะ เอาแล้วนะ
จมจมจมเพื่อนจม จมไหมจมหัว
จมไหมจมไหมครับจมไหม จมไหมครับ จมแล้วตวัดครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาอะไรครับแรงเยอะมากปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับโอ้โห แรงเยอะมากครับ โอ้ action คันนะฮะ ลากมาครับลากมา เออ ลากมาก่อนลากมาก่อนนะฮะ ลากมาก่อนครับ นี่ครับโอ้ย big fish ครับ big fish